ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะเราจะมา ไขคดีนะครับสรุปข่าวนะครับ เกี่ยวกับ ศึกชิงมรดก 4.8 ล้านนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ต้องเท้าความก่อนว่านะฮะ เรื่องนี้นะครับมันก็เกิดจาก น้องแพนนะครับ ที่ เป็น หญิงสาวนะครับ
จะมาลงสิแล้วคนก็ พ่อมีใคร ด้วยความ เป็น พ่อเป็นสีตาสา ไม่เป็นแล้ว ที่สำคัญ
เนี่ยนะฮะ ก็คือ น้องแพรนะครับ ตอนแรกเธอเนี่ยนะครับก็เป็น ผู้หญิง นะครับอายุ ตอนที่เสียชีวิตนะฮะ34นะครับก็คือประมาณ30เนี่ยนะครับ ก็เป็นผู้หญิงสาว ธรรมดานะครับ หน้าตาค่อนข้างสะสวยนะครับ แต่ว่า จู่ๆเนี่ยนะฮะวันหนึ่ง เธอก็เกิด มีอาการเป็นมะเร็งในช่องปากนะครับ เดี๋ยวผมหารูป น้องให้ดูนะฮะว่า ตอนสาวๆเนี่ยนะฮะ หน้าตาเป็นไง ว่ามันอยู่ในนี้นะ ก็คือ เธอก็ติดเชื้อนะครับในมะเร็งช่องปากนะครับ แล้ว เธอก็ไม่สามารถ ออกไปไหนได้ไปทำงานอะไรได้นะครับป่วยติดเตียงนะครับ ก็คือไอ้เนื้อร้ายเนี่ยนะครับมันงอกขึ้นมานะครับเนื้อมะเร็ง มันงอกขึ้นมาช่วง คางกับปากเลยนะครับ จนมันใหญ่จนต้องแบบเหมือนกับ ต้องนอนแหงนหน้า อย่างเดียวเหมือนหน้าเขาหนักเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีรูปตอนอดีตด้วยเพราะว่ามันเป็นข่าวตอนที่ น้องเสียชีวิตไปแล้วนะครับอาจจะเป็นในนี้นะ นี่จะเป็นรูปตอนที่น้องเนี่ยนะครับ มีชีวิตนะครับ ผมหารูปนี้แล้วกันนะครับ นี่จะเป็นรูปตอนที่น้อง ยัง ก่อนที่จะเป็นมะเร็งนะครับ แล้วพอเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับ ก็คือ ก็เกิด เนี่ยนะครับ ความบกพร่องนะครับตรง เนี่ยครับจนต้อง เนี่ยนอนเงยหน้าขึ้นนะครับเหมือนมันหนักนะครับหรือ เขาอาจจะอาการกำเริบเนี่ยนะครับแผลมันอาจจะยังติดเชื้ออยู่เนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันจะบวมขึ้น นะครับ ก็คือ เธอก็ อยู่อาศัยกับ เนี่ยนะครับ ทั้งสองคนนะครับ น้ากับยายนะครับ อยากดูข่าวนี้หน่อย ถามว่า แม่ไปไหนอันนี้ผมไม่ทราบอาจจะ เสียชีวิตไปนะครับแต่เขาไม่ได้พูดถึงนะครับไม่ได้พูดถึงเลยว่าแม่อยู่ไหน แต่ว่าพ่อเนี่ยคือไม่มีนะครับไม่เคยมีมา เธอเนี่ย อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าพ่อชื่ออะไรนะครับหรือ ใน สูติบัตรนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านเนี่ย สูติบัตรเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่มีชื่อพ่อนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยนะครับ เป็นบุตรนอกสมรสเนี่ยนะครับ บุตรที่ไม่มีบิดานะครับมาจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับ นะครับ ก็คือไม่มีพ่อยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีพ่อนะครับ แล้วด้วยความที่ น้องเนี่ยนะครับน่าสงสาร แล้วเหมือนกับ เรื่องนี้มัน มา เข้าสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับ ก็มีคนใจดีนะครับบริจาคให้น้องมากมายนะครับ จน อาจจะต้องทำพินัยกรรมกันนะครับรอบแรกเนี่ยนะครับ ก็คือช่วงที่ทำพินัยกรรมรอบแรกเนี่ยนะครับ ก็จะมีแค่ ยายกับน้าเขานะครับที่อยู่ดูแล ที่จะได้รับมรดกทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ อยู่ดีๆ ตัวละครลับก็โผล่มานะครับ นั่นคือ พ่อของ น้องแพรเนี่ยนะครับ หรือคนที่มาอ้างสิทธิ์ว่าเป็นพ่อนะครับ ซึ่ง ผม ก็ไม่ทราบนะครับว่า พวกเขาเนี่ยเคยเห็นหน้ากันหรือเปล่านะครับ เคยเห็นหน้ากันมาก่อนหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณรู้เนี่ยนะครับว่าใครเป็นพ่อเนี่ยนะครับ ยังไงไอตอน ที่จะมาจดทะเบียนเนี่ยนะครับหรือมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตอนที่มาแจ้งเกิดเนี่ยนะครับมันจะต้องมีพ่อมีแม่ไปเซ็นรับรองว่าเนี่ยนะครับว่านี่บุตรลูกฉันบุตรฉันนะอะไรนะครับ ต่อหน้านายทะเบียนนะครับ นอกจากว่าเนี่ย ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อจริงๆนะครับไม่รู้นะฮะ ก็อาจจะโดนข่มขืน หรือเมาหรืออะไรนะครับ ก็คือไม่รู้นะครับก็เลยเธอเนี่ยน้องแพนเนี่ยนะครับ ไม่เคยมีพ่อนะครับ แล้ว อยู่ดีๆหลังจากที่ ทำพินัยกรรมรอบแรกเนี่ยครับที่แบ่งทรัพย์สินไปแค่2คนเนี่ยนะครับก็คือเขาอาจจะได้เต็มๆนะครับคนใดคนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นอ่ะตัวละครลับก็โผล่มาพ่อน้องแพนนะครับ เหมือนตอนแรกจะเอาเงินมาให้ 3,000 นะฮะ แล้ว หลังจากนั้นนะครับ เขาก็มีการทำพินัยกรรมใหม่นะครับ อีกฉบับหนึ่ง อันนี้นะครับฉบับที่2เนี่ย ซึ่งมันจะมีโผล่เข้ามารับส่วนแบ่ง3คนนะครับ จะสังเกตว่าเป็นนามสกุลวงอันนี้นะครับนามสกุล ของ คนที่อ้างตัวนะครับว่าเป็นพ่อ ของน้องแพน นะครับซึ่งแต่ก่อนไม่เคยโผล่มานะครับไม่เคยมาดูแลรักษาไม่เคยเข้ามาดูแลนะครับ ก็คือในข่าวในอะไรจะสังเกตนะครับว่าจะมีแค่น้ากับยายเข้ามาแต่ก่อน หลังจากที่มีการทำมรดกรอบแรกนะครับ หลังจากนั้นถึงจะโผล่มานะครับว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีการแบ่งมรดกนะครับ คาดว่า ไอ้เรื่องการทำมรดกเนี่ยนะครับมันรั่วออกไปข้างนอกนะครับ อาจจะไป ที่ตัว ของ คนที่อ้างตัวเป็นพ่อซึ่งก็คือนายเพิ่นนะครับ เองก็ได้นะครับหรือตัวนายเพิ่น เป็นคนในกลุ่ม ก๊วน แก๊ง มิจฉาชีพนะครับที่คอย มองหาช่องทางในการหลอกลวงคนเนี่ยนะครับ เขาก็แบ่งกัน เนี่ยนะครับเห็นไหมเพิ่น อันนี้ เด็กหญิงเนี่ยนะครับเขาบอกเป็นหลานก็คือเอาน้องเอาหลานมานะครับเพื่อที่จะมา เอาส่วนแบ่งนะครับ รอบสอง โอเครอบสองก็ยอมกันไปนะครับยอมกันไป ดูเหมือนว่าตัวนายเพิ่นเนี่ยนะครับ ที่ได้เหมือนจะได้เยอะที่สุดนะฮะแต่ว่า เหมือนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ น้องแพน จะ รักน้าคนนี้มากที่สุดนะครับ รถกระบะเนี่ยนะครับรถกระบะมันก็ กับเงินนะฮะ แต่เขาก็ได้ไปนะครับเป็นอันดับ2พ่อที่เพิ่งออกมาเนี่ยนะครับ โอเคมันอาจจะเติมเต็มช่องว่างให้น้องแพนนะครับจนน้องแพนเชื่อ น่าจะเชื่อนะครับเชื่อเลยนะครับ ว่าพวกนี้ เป็น ญาติจริงๆนะครับแล้วผมอยากรู้ว่า คุณรู้ได้ยังไงนะครับว่า น้องแพนเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณนะครับในเมื่อคุณ ไม่เคยเจอหน้าน้องเขาเลยนะครับ แล้วเนี่ยมาเห็นตอน หรือว่าจำหน้าน้องจำหน้าลูกตัวเองได้เหรอนะครับ แล้วรู้ได้ยังไงนะครับว่าแม่น้องแพนไม่ได้ไปคบคนอื่นอีกนะครับคุณเอาอะไรมามั่นใจแบบนั้นนะครับ ก็คือตรงเนี้ย ไอ้รอบสองเนี่ยผมคาดว่าน้องแพน ไม่ได้เป็นคนบอก เฮ้ยเดี๋ยวแบ่งให้พ่อบ้างดีกว่านะครับคิดว่าตัวนายเพิ่นเองเนี่ยนะครับ เป็นคน บอกให้น้องแพนแบ่งมรดกใหม่นะครับ จริงแล้วเนี่ยเขาก็ได้เยอะแล้วนะครับถ้ารวมลูกของเขาเนี่ยนะฮะ อันนี้หลานน่าจะเป็น ลูกของอะไรเนี่ยนะฮะผมก็ไม่รู้อะนะฮะ ก็มาเอาส่วนแบ่งด้วยนะครับ ก็คือก็เหมือนจะเติมเต็มให้เธอไปนะฮะ แต่รวมๆแล้วเนี่ยคือเขาก็ได้เยอะเยอะแล้วแหละนะครับ2 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้านกว่าครับ อาจจะพอๆกันแหละนะครับพอๆกันนะครับ แต่ว่า หลังจากนี้ เขานายเพิ่นไม่พอใจนะครับในส่วนแบ่ง เขา ต้องการ ทั้งหมดนะครับแล้ว ต้องการ ทุกอย่างในบ้านนะครับเพราะว่า หลังจากที่ ทำ เรื่องมรดกรอบสองผ่านเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าเฮ้ย นายเพิ่นอาจจะคิดว่าเฮ้ย เชื่อเราเว้ยว่าเราใช่นะครับคราวนี้ ด้วยความที่ไม่ได้รักใครเป็นญาติเป็นอะไรของคนพวกนี้ไม่ได้ห่วงไม่ได้ อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็กลับมานะครับ เดินเรื่อง ที่จะ ใช้ความสิทธิ์ความ เป็นบิดาทางสายเลือดเนี่ยนะครับดูแล มรดกแทนนะครับ ซึ่งประเด็นเนี้ยนะครับ พวกนี้ติดใจสงสัยนะครับ ทุกคนติดใจสงสัยว่า นายเพิ่นเนี่ยนะครับที่ตาสีตาสาไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายอะไรเนี่ยนะครับ มารู้เรื่องอะไรแบบนี้ได้ยังไงนะครับเขาคิดว่ามันมีขบวนการอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะครับ ที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับ มา ถึงจุดเนี้ยได้นะครับแล้วก็ วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะครับมันก็เป็นไปได้นะครับ ถ้ามันมีส่วนได้ส่วนเสีย อะไรแบบเนี้ยนะครับ หลักล้านหลักอะไรเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีคนที่ยอมเหนื่อยนะครับ แต่ตรงเนี้ย มัน เป็นสายโซ่ที่เชื่อมต่อกันไปนะครับเราสืบสาวได้นะครับการติดต่อเขาเนี่ย แล้ว เราต้อง ก็คือตามกฎหมายนะครับ บุตรที่แบบ ไม่ได้แบบ ถ้าเกิดว่า คุณเป็นบิดาของเขานะครับบุตรเนี่ย ที่แบบคุณไม่ได้ไปจดสิทธิ์รับรองเนี่ยคุณต้องพิสูจน์ ยืนยันตัวตนให้ได้ก่อนนะครับว่าคุณเป็นบิดาเขาจริงๆนะครับ กลับกันเหมือนกับบุตรนะครับกรณีของบุตรเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ใช่สมมุติว่าผม เป็นลูกของทักษิณสมมติว่าผมเป็นลูกของทักษิณนะ ทักษิณไม่มีทายาทนะครับทักษิณเสียชีวิต ผม รู้ว่าตัวเองเป็นลูกเนี่ยนะครับ อยากจะไปได้มรดกของทักษิณนะครับ ผมก็ต้องไปยืนยันตัวเองให้ได้นะครับพิสูจน์ DNA นะครับเฮ้ยเราเนี่ยจะต้อง เรามีสิทธิ์เนี่ยเราเป็นบุตรเนี่ยนะครับ ตามกฎหมายเราจะต้องดูแลทรัพย์สินต่อนะครับต้องไหม เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณเป็นบิดาเนี่ยนะครับ คุณต้องยืนยันนะครับ แล้วรู้สึกว่าอายุเขาจะแค่46นะฮะอายุของนายเพลินเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ของ น้องแพนเนี่ยนะครับน้องแพน อายุ34นะครับซึ่งประมาณว่านายเพลินเนี่ยแม่งมี ลูกตอน12นะฮะอายุ12แม่ง มีลูกแล้วนะฮะ อะไรแบบนี้นะ อันนี้ต้องไปตรวจสอบอายุนายเพิ่มนะฮะมันใช่46จริงป่ะแล้วก็ตรวจสอบไทม์ไลน์เขานะครับ ว่าตอนที่เนี่ย แม่ของเขาเนี่ยนะครับ ไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับนายเพิ่นอยู่ไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าไปติดคุกอยู่ที่ไหนนะฮะหรือไปอยู่ต่างประเทศหรืออะไรเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้นอกจากการตรวจสอบเรื่อง DNA นะครับ อันนี้ต้องถามตัว สองคนนี้นะครับว่าเขาเคยเห็นหน้าพ่อของนี่ หรือเปล่านะครับแล้วเอาอะไรมายืนยันว่าใช่นะครับนอกจากคำพูดของเขา เนี่ยว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเป็นพ่อนะครับ แล้วถึงเขาเป็นพ่อจริงๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยน้องแพนเขาตกลงยืนยันนะครับ ว่าจะแบ่งให้หลานให้พ่อเขาเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย ผู้ใหญ่บ้านมาเซ็นยืนยันนะครับฉบับ2มันก็ยังใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนายเพิ่มเนี่ยเป็นพ่อจริงๆนะ แต่ว่า หลังจากที่ทำพินัยกรรมเนี่ยนะครับ ตัวน้องแพนตายนะฮะ น้องแพนเสียชีวิต ซึ่งไอ้มะเร็งปากเนี่ยนะฮะ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรถึงขั้นนั้นนึกออกไหม เข้าใจใช่ไหมครับมันเป็นแผลที่เกิดจากภายนอก ผมคิดว่าเขาอาจจะตายด้วยใช้หมอนกดเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ตรวจสอบไม่ยากนะครับ ว่ามันมีเส้นใยหรืออะไรหรือเปล่านะครับ แล้ว คนที่ลงมือเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ยายนะครับ อาจจะเป็นน้า หรือตัวนายเพิดนะครับ ที่มีเรี่ยวแรงกำลังมากพอนะฮะ ถามว่าอยู่ดีผู้หญิงเนี่ยนะครับ ปกตินะฮะ ไปเป็นโรคมะเร็งช่องปากได้ไงนะครับ มันก็ เกิดได้จาก เป็นแผลในช่องปากและติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะฮะหรือ ไปสัมผัสสารก่อมะเร็งมากๆเลยนะครับเช่นการเคี้ยวหมากพลูนะครับที่มัน มีสารก่อมะเร็งเนี่ยนะครับเจือปน มันจะไปสะสมนะครับ และไอ้มะเร็งมันก็คือการ เกิดของเนื้องอกเนื้อร้ายเนี่ยนะครับ เท่านั้นเองนะฮะ ส่วนไอ้โรคแทรกซ้อนเนี่ยนะฮะ <coughs> มันก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตามการ อยู่อาศัยนะครับตามการ กินดื่ม ความสะอาดเนี่ยนะครับ เพราะมันมาจากภายนอกนะครับ แล้วก็ภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยนะครับ ว่าสุขภาพเนี่ยแข็งแรงแค่ไหนนะครับ ก็มาดูสารก่อมะเร็งนะครับมันก็มี100 ชนิดเนี่ยนะครับก็ระวังเอาไว้ครับแล้วก็จะมี จากรังสีนะครับที่เราเคยได้ยินว่าตากแดดมากๆเนี่ยเป็นมะเร็งนะฮะในผิวหนังนะครับ แร่เส้นใยหรือสารทางชีวภาพนะครับ ติดเชื้อไวรัสบางชนิดนะครับ อันนี้ก็เราก็พอเข้าใจแล้วเฮ้ยทำไมผู้หญิงเนี่ยนะครับอยู่ดีเป็นมะเร็งได้ไงนะครับ อาจจะมีแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดจากแผลนั้นแล้วแผลนั้นมันติดเชื้อนะครับ อะไรแบบเนี้ย ก็คืออยู่ดีๆน้องเขาเนี่ยนะครับไม่น่าจะเสียชีวิตได้นะครับ อันนี้ต้องตรวจสอบสาเหตุการตายจริงๆนะครับว่าเสียชีวิตจากอะไรนะครับ ที่ไม่ใช่ขาดอากาศหายใจนะฮะนึกออกไหม เพราะว่ามันต้องอธิบายได้นะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยก็เป็นคนปกติแหละนะครับที่มันแค่ ติดเชื้อในช่องปากนะครับจนมันเกิด เนื้องอกขึ้นมานะครับ แล้วมันเหมือนว่ามัน จะยัง ติดเชื้ออยู่เนี่ยนะครับ อันเนี้ย ยากิน หรือว่ายาทามันอาจจะ ใช้ได้ยากอาจจะเป็น ยาฉีดนะครับที่มันจะเข้าไปในกระแสเลือด เพราะว่าไอเชื้อแบคทีเรียหรือไอแผลตรงนี้มันอาจจะอยู่ลึกนะครับ หรือมันอาจจะมีปริมาณมากนะครับจนเชื้อมันยังไม่ถูกกำจัดหมดนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ครับวันนี้ก็บ๊ายบาย